กุ้งเผาของเราก็มาเลยน่ากินมากดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มคุณพ่อทำเองจ้ะ
สูตรของคุณพ่อนะคะทุกคน ดูนะทุกคน นี่นะทุกคนราดลงไปเลยค่ะ นี่ เด้งมากเลยทุกคนแล้วนะคะ ตามด้วยผักค่ะเขาบอกว่ากุ้งแช่น้ำปลาไม่เห็นแช่น้ำปลาเลยอะแม่
แปลน้ำปลามาแช่อีกแล้ว แช่มืดขวดเลย
<laughs> เค็มปี่แน่
ดูกุ้งเผานะคะไซส์ใหญ่มาก
ตัวเท่าไหร่
หกร้อยห้าสิบค่ะที่ตลาดเทิดไทย
ของสดเยอะตลาดเนี้ย
สด
ผลไม้ก็ดีด้วย
มันเยิ้มๆเลยค่ะทุกคนอืม
เขาบอกให้กินหัวกุ้งก่อน มันกุ้งดู
โอ้น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย
ถ้ากินกับข้าวสวยคือเยี่ยอร่อยอ่ะ
นี่นะทุกคนนี่ราดลงไปเลยอืมเอาไม่หลุด ไม่หลุดเสยเลย นี่นะคะ อืม
มีเป่ามาค่ะมากินด้วยกันค่ะกุ้งเผากับกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
อืม
นี่เลย
นี่เลยค่ะ อุ้ยตัวนี้เนื้อเยอะนะเนี่ย
ใช่นี่เขาแกะอย่างนี้ดึงออกมาเลย กิน ปึ๊บ
แป๊บหนึ่งแกะได้ไหมเนาะ
จิ้ม นี่เลยค่ะ เอาผักลอง คำใหญ่ๆ
อ้าวข้างโน้นมีแบบนี้ด้วยแกะเลย เนื้อมันหลุดมาแค่นี้ทุกคน ไม่เป็นไรค่ะจิ้มเลยค่ะ
เบาๆเผ็ดเด้อ
นี่ กินแล้วนะ อืม
อืม
อร่อย กุ้งเนื้อเด้งมากเลยนะคะทุกคน เด้งสู้ฟันเลยนะคะดูสิ
สดๆเลย
อืม
ที่ตลาดเทิดไทยโคราชนะจ๊ะของสดทุกอย่าง